ตูดเป็นตูดเลยนะอืม ตูดตูด ตูดเป็นตูดเลยนะ <laughs> โอ้ย กกไข่เหรอน่ารักจังเลย
กกไข่ภาษาบ้านโนนศิลาใช่ไหม
เอาเขาเรียกว่าอะไร แมป
ฟักไข่
เอาเออแมปเปอร์เซ็นต์ โอเคครับ
และเวลาของความสุขก็จบลงนะครับผมขอประกาศหน้าที่ตรงนี้นะครับว่าวันนี้นะครับขอประกาศยุติในการถ่ายรูปนะครับมิติใหม่ของการถ่ายรูปจากเสี่ยแปงวันนี้ขอยุตินะครับวันนี้จากผมแต่ จะเกิดจากน้องปายทั้งนั้นนะครับทั้งสามท่านี้นะครับไม่เกี่ยวกับผมนะครับผม งงเหรอ <laughs> คือวันนี้นะครับ เซอร์ไพรส์น้องนุกแล้วก็ถือโอกาสเซอร์ไพรส์น้องปายด้วยนะครับ ท่าต่างๆที่เกิดจากตรงนี้นะครับผมไม่มีส่วนเกี่ยวข้องในการ create ใดๆทั้งสิ้นนะครับ ให้น้องปายนะครับจัดให้น้องนุกหน่อยนะฮะเดี๋ยวมาตรงนี้ดีกว่าไฟสว่างสว่างนะครับไฟสว่างสว่าง เนี่ยตรงลำโพงนี้ดีกว่าหรือตรงนี้ อ่ะตรงนี้ดีกว่าครับไฟสว่างนะครับทางบ้านจะได้เห็นด้วยโอเคครับ ผมไม่เกี่ยวข้องนะครับในการ create ท่าต่างๆในวันนี้นะครับวันนี้เป็นโจทย์ที่น้องปายคิดเองเลยนะครับเพื่อเซอร์ไพรส์นุกครับนับหนึ่งถึงห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โอเคครับได้แล้วนะฮะมาตรงกลางครับตรงกลาง
ชักถ่ายยัง อย่าไปให้เขาคิดนะทีหลังอะพี่ ไม่มีอะไรเลยนะเนี่ย
อ่ะ อ่ะคิดกันเองคิดเอาเองนะครับตรงกลาง
ถ่ายรูปถ่าย ถ่ายรูปแบบฮิปสเตอร์ฮิปสเตอร์ ทำเหมือนกันไงฮิปสเตอร์เหมือนกันหน้านิ่งนะหน้านิ่งนะ
อ่ะโอเคครับคิดคิด ตรงนี้ให้ สักสิบวินาทีนะครับหนึ่ง สอง สามสี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าสิบโอเคครับ มาตรงนี้ครับทีนี้อ่า
มันแปลว่าอะไรวะฮีเตอร์นี่ ฮะ อะไรถ้าอะไรคราวนี้ ผมโอ้โหทิ้งขี้ไว้ให้ผมอีกแล้ว ถ้าคิดเองผมกอดเลยนะเอ้ยแต่ว่ามันมีชุดหรอกไม่เป็นไรครับผมกอดผมกอดผ้าผมไม่ได้กอดคุณ คุณอย่าคิดมากนะผมกอด
ตกลงกันได้ยัง
อ่ะผมเดี๋ยวกอดกอดกอด
เอาคุยกันก่อน
เพราะว่ามันเป็นการกอดผ้าไงคุณใส่ผ้าอยู่ไม่ต้องห่วงนะมันไม่เสียหายอะไรหรอก เอาเอานี้เอานี้เข้ามากอดคอผมมือเขานี้กอดคอไว้เออ
เอาให้วันเดียวน้องนุกให้วันเดียววันนี้ <laughs> หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โอเคครับ เวลาของความสุขนะครับก็จบอย่างรวดเร็วนะครับผม วันนี้นะครับเป็นตัวแทนทุกๆท่านนะครับถือโอกาสมอบวันวันเกิดไปแล้วนะครับ ให้เขาหยอกกันนะครับ มาตรงกลางนุก วันนี้เอายาวๆหน่อย อุ้มอุ้มท้องเหรอลูก อุ้มเหมือนอุ้มท้องเลยเว้ย
เอาท้องมันหนักเด้อเฮ้ย
ขอส่งไมค์ให้น้องๆนะครับปิดท้ายกันเองนะครับศิลปิน ก็วันนี้ผมเป็นคนปิดงานแล้วกันนะครับขอขอบพระคุณนะครับ เอฟ ซี ที่อยู่ที่นี่แล้วก็อยู่ทางบ้าน ทุกๆประเทศนะครับวันนี้ชมกันเยอะมากนะครับรวมๆเกือบ สองหมื่น กว่าท่านนะครับขอบพระคุณนะครับเวลาของความสุขจบอย่างรวดเร็วนะครับ หวังว่าทุกๆงานพวกเราจะได้มาอุดหนุนกันแบบนี้นะครับสนับสนุนพวกเราแล้วก็รักกับพวกเราอย่างนี้ไปตลอดไปนะครับขอบพระคุณนะครับเดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพครับขอบพระคุณครั
ขอบคุณครับ
บ